ว่าจะก็กล่าวใหญ่อ้อมอยู่ไปหลอมสถานแดนกันดานพงพี โอวาทีอาศัย เป็นยิ่งไม่มีลูกใจนายมีใจได้อาศัยหากิน ริมทะเลถึงอยากจนตนทำงาน หนุ่ย ชุดจริต ว่าจึงอยากจนตนทำงานสุจริตไม่เคยคิดทำชั่ว แล้วว่าหมวนนี้ จะตนทุกอย่างไรไม่โลเลเพราะเสน่ห์คุณธรรม มีใจ กำดวงใจ สวัสดีครับแม่อืมหวัดดีลูกเออ มีใจ นี่ตุกเจ้าและลูกก่อนเดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันไปทำงานก้องเตละหน้าที่ เรามักจะพูดคุยกันอยู่เสมอทุกวัน ถึงแม้นี่จะเป็น คนที่อยากจน แต่ก็แม้มีความภูมิใจอยู่นิ่งสิ่งหนึ่งเกิดแม่เลี้ยงเธอได้เป็นคนดี เธอนี่เป็นคนกตัญญูกตเวที แล้วเธอทำแต่ความดีจิตใจของเธอสะอาด ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็เรียกว่า จิตใจดีคิดบวก แม่นี่ถ้าเป็นคนปัจจุบันนี่ก็เรียกว่า single mom หรือว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่เธอนี่ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้แม่ลูกเออ ผมจำได้ครับแม่ครับผมเติบโตมาจำความได้แม่สอนผมเสมอ ให้เราช่วยเหลือคนที่อ่อนแอกว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะอะไรเราสามารถทำดีได้ครับแม่ครับทุกแล้วลูก แต่แม่ยังเสียใจอยู่จริงหนึ่งลูกเออ แม่เสียใจเรื่องอะไร เรื่องที่แม่ไม่สามารถจะส่งให้เธอเรียนชุ่งชุ่งได้ เธอนี่ที่จริงหัวดีลูก แต่เธอเรียนได้เกียมปหกลูกเออต้องออกจากโรงเรียนมาช่วยแม่ทำมาหากิน เพราะครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ยากจน ชูก้าวใจมายาพูดแก้วก้าวใจ ผมกับปปหกเหมือนกัน ไอ้น้องยี่หนูปอจี้ เรียน ออกจากกลางกันเป็นพลื้นน้องยี่ หนุ่ยว่าดีผมก็แต่ว่าที่ได้ออกกันเพราะว่ารบกับครู มึงนี่ว่าดีว่าดี หนุ่ยจะไม่เรียนได้เกจเรียสี่จุดศูนย์ศูนย์ไม่ใช่โบ โอ้มันแกนได้เลย นายโลกยี่ตอนสมัยโยปอที่ได้เกจเรียแต่ได้ว่าที่จุดศูนย์ศูนย์โอ้เก่ง ได้ที่ตุกวีจ้าเลยได้คะแนนเฉลี่ยที่จุดศูนย์ศูนย์เธอคนเดียวเออรวมกับเพื่อนอีกสามคน เห็นแม่มนึ่งว่าเดี๋ยวบาโบ แต่ว่าเราไม่ต้องไปน้อยใจ น้ามีใจ ทำไมครับพี่ลูกหยี ไม่น้อยใจใจอ่ะ ไอ้ถึงเราโบเราจะจบแก่ปอกแต่ว่าเด้อ โบคนขับรถทัวร์เรียนน้อยว่าเราลุยไอ้โบอันนั้น โบขับรถทัวร์เออโบขับรถทัวร์ชวนได้จบปหนึ่งปสองไป โบขับรถทัวร์จบปหนึ่งปสองหรือลาวน้องยี่เอ้ามึงไปเล่ที่ข้างรถแต่โบเขียว เขียนติดไว้เลยไปไม่เชื่อไปเลยบกช เขียนติดไว้เลยว่าสุราษฎร์กรุงเทพปหนึ่ง บางคันถ้าคันที่จมติดแอร์เขียนกลางรถเลยเขียนว่าเปลือสุราษฎร์กรุงเทพปสองมึงเลย โบตายเอิงเออ ปรับอากาศจันหนึ่งปรับอากาศจันช่องไอ้เบลอไม่ใจปหนึ่งปจ้อง มึงนี่มีปัญหากับครูน้องยี่เดี๋ยวได้ออกเดี๋ยวอ้าวจริง มึงแหละบุญแก้วหนุ่ยไม่ออกหรือใช่ลาว ครูวันนาบุญแก้วบางทีบอกตามไรแต่เราตอบตรงตรงครูขี้โกรธ นั่นวันก้อนมึงแหละ ออกก็ชอบอยากกินตายองวิชาสังคมศึกษา ครูออกก็ชอบว่าปลัว ให้นักเรียนอธิบายอุปนิสัยส่วนตัวของพระนเรศวรมหาราชมาพอสังเกต พอถึงเวลาหนุ่ยตอบเลยครูโกรธ มึงตอบว่าเพราะไม่สามารถอธิบายได้เพราะไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ว้าว โอ้ เหลือตาตามบรรนูไม่ดีว่าหนุ่ยตอบได้เลย ตามว่าเพราะให้นักเรียนอธิบายอุปนิสัยส่วนตัวของตาแก้วมาพอสังเกต มึงจะบอกว่าเพื่อ กลัวเมียเป็นที่สุด <coughs> ข่อยแรงเหลาโรตกเหลืองกว่าป้าไป นี่แสดงว่าพี่ลูกหยีพี่พูนแก้วก็ไม่ได้เรียนหนังสือ เราจบปหกกับป้อมจบปหกไอ้น้องยี่จบปที่ แม่ครับแต่ผมภูมิใจนะครับที่ได้เกิดเป็นลูกแม่ แม่ก็ภูมิใจลูกเออ แม่ก็ภูมิใจที่เธอน่าเป็นลูกของแม่ เพราะเธอนี่เป็นคนที่มีความกตัญญู เอาแต่ในหมู่บ้านไผ่ล้อมนี้แม่กาควันทงไม่มีใครกตัญญูเท้าเธอมาก่อน เติ้นไม่รู้ได้นะนะใหญ่อ้อมเออ เติ้นว่าโลเติ้นเก่งแล้วชู้หนุ่ยมาได้ไม่เรื่องความกตัญญู มึงนี่น้องยี่กตัญญูอ้าว วันแม่ปีที่แล้วบุญแก้ว ตั้งไม่ใจมีนี่หนุ่ยแม่หนุ่ยอยู่ดอนจัก จึงหนุ่ยอยู่บนกอมุ้ย บ้านหนุ่ยบ้านหนุ่ยอยู่แค่แค่กับรองอ้อรองสักวิทย์นั่นเลยรองนายกอบจ หนุ่ยตัดสินใจ ก่อนถึงวันแม่วันหนึ่งหนุ่ยไปยืมตัง รองอ้อยืมเท่าใดเจ็ดพันมึงเลย ไปถึงหนุ่ยไปเลยหนังเวอรี่ไปแกดอนจัก ตั้งใจเอาตังเจ็ดพันไปให้แม่เป็นก้องควันวันแม่ ไปถึงหนุ่ยยืนยืนตังให้แม่เจ็ดพัน แม่ยื่นมือมารับมือสั้นบุญแก้ว น้ำตาคลอเลย แม่บอรับตังหนุ่ยเจ็ดพันดึงหนุ่ยไปกอด แล้วแม่แรงกลางอู้เลยแรงว่าเปลือ ไอ้ลูกกี้มึงเอาไปมื่นช่องเพื่อคืนมาเจ็ดพันนะโลพอแล้วจ้ะ กูแล้วควังน้อยกับมึงกว่าป้า แม่ครับ แม่ไม่ต้องไปน้อยใจแล้วครับ ไม่ต้องไปโทษตัวเองว่าส่งเสียให้ผมเรียนหนังสือแค่ชั้นป หก เพราะคนเราสมัยนี้เราจะตัดสินคนกันที่ การศึกษามันไม่ได้หรอกครับบางคนจบปริญญาโทปริญญาเอกทำชั่วก็เยอะแยะไป ทีนี้ขอให้เราเป็นคนดีก็พอแล้วไม่ว่าเราจะจบชั้นอะไร ทีนี้วันนี้เราต้องมาแลกกันตามได้ ว่าช่วงนี้เราจะทำงานได้กันเพราะเนื่องจากโบเราในความรู้น้อยไปสมัครงานแค่ไหนเพื่อนก็ไม่เอาแต่ว่าช่องเดือนนี้หนุ่ยมาทำงานไม่นะเจ้า หนุ่ยอยู่บ้าน ไปแหล่หม้อมาบุญแก้วหม้อว่าว่างนี้หนุ่ยเป็นผู้มีบารมี ราชีหนุ่ยเป็นผู้ราชีเป็นผู้มีบารมี มีบารมีเพราะหม้อว่าถ้าเดินออกจากบ้าน จะมีคนไม่เคยรู้จักยกมือไหว้วะโทกแล้วก็ว่าเที่ยงไอ้บาทหลวง จึงว่างนี้หนุ่ยเห็นไม่ต้องทำมาหากินได้แล้ว รอโบสมัครจ้อจ้อมาแก่บ้านหนุ่ยเขียนเจ้าโลแกนติดแก่หน้าบ้านเลยบุแกเว้ย เขียนเจ้าโลแกนติดแก่หน้าบ้านเออเขียนว่าเปลือ เงินไม่มากาไม่เป็นว้า ห้าร้อยไม่ต้องมาแรง ถ้าพันหนึ่งแบง สองพันยิงลูกโดด สามพันโกรธก็ใช่ ถ้าห้าพันนึกไว้ในใจให้มึงยกเรือนเลยในเนอหัว ร้อยก็มึงใจละจริงดีพี่ ที่นี่พวกเราที่ทำงานได้กันนะช่วยกันคิดตลก ในบรรดาพวกเราวันผมจีบอกให้ว่าน้องยี่ป่าที่ดีกว่าเพื่อน เออนายลูกยี่ดีกว่าเพื่อนบันเลือด เป็นเพราะอะไรครับพี่ปุ่นแก้ว คือไอ้น้องยี่เนี่ยมันมีความรู้เกี่ยวกับ ศิลปะการแสดงนั่งตะลุงปลอยน้องยี่พอมันเป็นนายนั่ง พ่อพี่ลูกหยีนี่เป็นนายหนังครับเป็นนายนั่งแล้วดัง มันเองก็หัดนั่งม้วนเนี่ย ใช่ไหมน้องยี่มึงเอ้า หนุ่ยหัดนั่งบุญแก้ว หนุ่ยหัดนั่งทำไมก่อนพอหนุ่ยมาอยู่กอมุย ถึงไงหนุ่ยหัดนั่งแกกอมุยนี่ หัดนั่งแกกอมุยเออ เสร็จแล้วพอหนุ่ยเดิมหัดนั่งพอยกลงนั่งไอ้หัดตุ้งวันแรกบุญแก้วมึงเชื่อไหม คนมาเร่ ราวอาทิตย์คนขนาดพอรู้ว่า หนุ่ยหัดนั่งเพราะคนก็มุ้ยก็ชอบนั่งลุงก็ชอบหนูราก็ส่งเสริม ถึงแม่จะลาดพอเอ็นคนมาเลยหนุ่ยหัดนั่งมากๆจะลาดเปลือแม่ทำนมจากใกล้บุแก้ว คืนนั้นมึงเชื่อไหมแม่ใกล้ได้ที่ร้อย ที่ร้อยที่ร้อยบอกคุณที่ช่องแม่ก็ย้ำลาวหนุ่ยหัดนั่งลาว แต่คืนที่ช่องแลโกเม่มาแล โกเม่น้อยคนติดต่อนั่งนี่แหละแกชอบแกมานั่งเลย เสร็จแล้วพอแกแลดุ้งนั่งบึงงัดที่ผมแกแกแลไม่ได้แต่ที่แกลุกขึ้นไปเจอเจอแกแรง โกเม่แรงเออแกแรงว่าเปล่าอ่ะนั่งนี่แลไรเล่นไม่ใช่เป็นทีไม่ใช่ดูเรื่องไรลุกขึ้นรับบานว่า หนูได้ยินหนุ่ยโกรธเลยบุแก้ว หนุ่ยกำลังจะว่าโกรธนั่งบอดีหนุ่ยว่ามาเป็นโกรธเลย มึงว่าเปล่า ว่าเลได้ก็เล ว่าปลื้อว่า ว่าเลได้ก็เลเลไม่ได้ก็อย่าเล กูไม่ได้อัดให้ใครเลกูอัดให้แม่กูใกล้นม ว้าว หน่วยแกจ้อลงไปชกกับกูแม่พอแล้ว เยอะแต่มึงตั้งไปแล้วปองเป็นนายนั่งจริงเอ้าพอหน่วยเป็นนายนั่งรุ่นนายจ้านนายรง นี่หน่วยจีเบิกนะบุญแก้วนะ พอหนุ่ยเคยแกล้งกับอาจารย์นายรงมาแล้ว ผลปรากฏว่าเบอร์กันพ่อ พอมึงเบอร์กับอาจารย์นายรงเอ้าไม่ใช่ธรรมดา แล้วก็แกล้งพลูทำไมก่อนแกล้งกันแกดู สนามเป็นกลางแกล้งเตรียมเพื่อที่จน ใช้วิธีการนับคนเด้งหัวค่ำนับที่ตอนดึกนับที่ผลแก้ว ตอนหัวค่ำก็เดินไปกรรมการนั้นเดินไปนับคนเล่หน้าโรงนั่งอาจารย์ณรงค์ คนเล่เดาเดยหนึ่งพันสองร้อยคนบุญแก้ว พอ เสร็จแล้วกรรมการจุดเดิมเดินมาหน้าโรงนั่งพอมานับ คนเล่หน้าโรงนั่งพอ คนเล่หน้าโรงนั่งพอมึงเต่าเดยหนึ่งพันสองร้อยคนว้า คนเท้ากันเลยเท้ากันเลย พอตอนดึกนับไม่ ทีนี้กรรมการมานับหน้าโรงนั่งพอก่อนเนี่ย โรงนั่งพอมึงตกลงคนเลือดเต่าเดยเก้าร้อยห้าสิบคน เออดึกแล้วก็รับไปนอนมั่งแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วกรรมการจุดนั้นเดินไปนับคนเล่หน้าโรงนั่งอาจารย์ณรงค์ ผลปรากฏว่าคนเล่อาจารย์ณรงค์เต่าเดยเก้าร้อยห้าสิบคนว้า เบอร์กันแล้วเบอร์กันแล้ว กรรมการต้องตัดสินในเจ้าเบอร์กันพูดแกเบอร์ ให้รับถ้วยรางวัลครองถ้วยรวมกันเลย โอ้แสดงว่าพอมึงต้องเล่นนั่งเก่งกว่าป้า เล่นนั่งเก่งเล่นนั่งดีหนุ่ยไม่โดนนะแต่พอจะลาดกูแกเวอร์ พอมึงจะลาดเรือพอพอรู้ว่าจะไปแข่งกับอาจารย์ณรงค์ พอเมารถไปแค่อำเภอที่ชนเลยไปข้อรองเจ้าภาพ ก็รองเจ้าภาพเรือให้เจ้าภาพปลูกโรงนั่งกันช่องชันให้อาจารย์ณรงค์เล่นชั้นล่างพอดูเล่นชั้นบนคนเล่เท้ากันเลย <laughs> ก็เล่อาจารย์ณรงค์ไปเด้อ เฮ้ยมันไล่ได้ตั้งเพนี่ได้โรคยี่อันนั้น ที่นี่วันนี้ทูต้องตั้งใจทำความดีนะลูกนะ แต่วันนี้มาเอ็นหน้าทูวันลูกแม่ต้องใจอยู่เรื่องนึง เออเรื่องอะไรครับแม่ เรื่องที่ว่าเธอไปช่วยเหลือ องค์ราชารามที่เน่งประมาณนาครเกลไปบุญ พอแม่จำได้วันนั้นเธอบอกแม่ว่าเธอช่วยเหลือองค์ราชาตอนพระองค์ตกจากหลังมา ทีนี้องค์ราชาประกาศเป็นเวลาสามเดือนเลยลูก ไว้เธอนำบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเข้าไปรับรางวัล องค์ราชาจะแต่งตั้งให้เธอเป็นมหาดเล็กรับราชการ และก็ให้รางวัลเธอหนึ่งล้านบาท แต่แม่แปลกใจลูกเออ แปลกใจเรื่องอะไรเธอเจ้ยเมยเธอเจ้ยเจ้ย มันไม่ความว่าเปลือแม่ครับ แม่สอนผมเสมอว่าคนเราเมื่อทำความดีแล้วเราไม่ได้หวังผลตอบแทน การที่ผมช่วยเหลือองค์ราชาก็เหมือนกับผมช่วยเหลือคนทั่วไปแม่ครับ ผมตั้งใจเลยว่าผมจะไม่ไปรับรางวัลแม่เอ้ยเบ จูนี่ดีจริงลูกเออการทำความดีทำให้จิตใจเราสบายแค่นั้นก็พอแล้วครับ เอาละ ถ้าอย่างนั้นแม่เข้าใจเนี่ยตัวเตอเอาแยกย้ายกันไปทำงานลูกนะ จะทำดีต่อไป มารดาไม่หวังผล ว่าจะทำดีต่อไปไม่หวังผลเกิดเป็นคนต้องมีธรรม มารดานำนี้ใช่ ดีหรือชั่วอยู่ที่ตัวมัวทำไปตั้งมีใจคนยาก อ๋อนั่งจะฝากนี่ยาย โอว่าตั้งมีใจแล้วคนยาก แม่ป้าพ่อลุงอานั่งจะฝากนี่ยาย